สวัสดีครับผู้พิทักษ์ป่าทุกๆท่าน ผมบดินทร์ จันทศรีคำ หรือลุงหมูสาริกา ประธานชมรมคนรักสัตว์ป่า ซึ่งเคยทำงานร่วมกันกับเจ้าที่พิทักษ์ป่ามาเนิ่นนานเนื่องในวันพิทักษ์ป่าโลก เราขอระลึกถึงเจ้าหน้าที่ซึ่งเคยปฏิบัติหน้าที่จนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในปัจจุบันนี้ ท่านคือผู้ที่ทำงานปิดทองหลังพระ ทำงานเพื่อ ให้ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อยู่คู่กับคนทั้งโลก ทางชมรมรักสัตว์ป่าซึ่งเคยทำงานร่วมกันกับเจ้าที่พิทักษ์ป่า เราเคยสนับสนุนในเรื่องของ อาหารเรื่องของเสบียงและอุปกรณ์การดำรงชีพในป่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำหรืออะไรเพื่อให้การทำงานของเจ้าที่พิทักษ์ป่าบรรลุตามเป้าหมาย ในพื้นที่แต่ละพื้นที่เราทราบว่าการดูแลรักษาป่ามีความเสี่ยงสูง จากผู้ลักลอบทั้งผู้ที่ลักลอบ ตัดต้นไม้และผู้ที่ลักลอบเพื่อจะทำร้ายสัตว์ แต่มีเจ้าที่หรือผู้พิทักษ์ป่าเหล่านี้เป็นคนที่คอยปกป้องพวกเราไว้ พวกเราจึงระลึกถึงคุณงามความดีของท่านเสมอ ทางเราหวังว่า เราจะพยายาม ทำงานและก็ช่วยเหลือสนับสนุน กับ คนทำงานอยู่แนวหน้าให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ ทุกๆครั้งที่เราเห็นเจ้าที่พิทักษ์ป่าได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต พวกเรามีความ รู้สึกว่าเราเสียใจที่เรายังช่วยเจ้าที่พิทักษ์ป่าเหล่านี้ได้ไม่เท่าที่ควร เราจึงพยายามจะช่วยกันผลักดันให้เจ้าที่พิทักษ์ป่าเหล่านี้ มีการทำงานที่คล่องตัวและก็มีความปลอดภัยให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ในโอกาสนี้ชมรมรักษาป่าและกลุ่มคอคนทำทาง ขอ ให้เจ้าที่พิทักษ์ป่าทุกท่านปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัย มีสุขภาพที่แข็งแรง และก็ทำงานร่วมกันกับพวกเราพวกเราจะเป็นกองหลังคอยช่วยเหลือไม่ทิ้งท่านแน่นอนขอบคุณครับ